เย็ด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 
หมดแล้ว
เฮ้ย
มันกู้แล้วนะไอ้ตามมันกู้แล้ว
กูช่างมันพี่ฆ่ามึง
ฆ่ามัน
คำเตือน วิดีโอนี้มีคำพูดที่ไม่เหมาะสมควรใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับผม
อ๋ออ๋อไม่ต้องวิ่งอ๋ออยู่ตรงนั้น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 
ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่
เออดักอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวบนกูดูเอง
เฮ้ยมีใครโหนมาวะ
ไม่กูเองกูเองเพื่อน
เออ มันเจ็บมาก
เสือเสือมาเสือมา
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ย
เหี้ย
เหี้ยมึง ปืนธรรมดาเนี่ย
สัส
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
คุณไม่กล้าไปไหนเลยวะเหี้ย
โอ้ยแม่นอยู่แม่นอยู่
เฮ้ยมันสแกนกูว่ะ แต่เอ้ยโดน โดนไม่เป็นไรกูรอซื้อ
สโมกให้แป๊บนึง
เฮ้ยใครอยู่วะ
อันนึง
เชี่ยระเบิดอยู่ที่กูอะ
มาเลยสโมกแล้ว
ออสออสออส ออสออสออสขวางกูออสขวางกู
เฮ้ยบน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  บนทางเดียว
ดูบนให้หน่อยดูบนให้หน่อยดูบนให้หน่อยนะ
ดูอยู่
นี่นี่
เลือดโลเลือดโล
กูวิ่งวิ่งวิ่ง
กูเลือดโลเพื่อน
วิ่ง วิ่ง
ดูให้หน่อย
ปังเลยฟุก
เฮ้ยสัตว์เลยแม่ง
โอ้แต่ละแต่ละตัวไอ้เหี้ยเลือดแปดเนี่ย
ตัวเดียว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 
สวยเฮีย
เออ
เฮ้ยอยู่ซ้ายมือกูนะกูวาร์ปกลับไม่ได้
โอเคโอเค เอาอยู่ที่เดิมนะ
เดี๋ยวดูให้จะดักเพื่อน
หนึ่ง
เฮ้ยโอเมนโอเมนซ้าย โอเมนซ้ายกูอะ
ไอสัตว์มันว้าไปไหนแล้ววะ
สวย สวยฟุกฟุกเอามันฟุก
เฮ้ยตัวเดียวเฮีย
ไงฟุกมันอยู่นั่นไงฟุกสวย
อ๋อโอเคกูไปบูด้วยละ
สวยเพื่อน สวย
กลางไม่น่าเล่น
มามารวมมารวมเพื่อน
เอาอยู่บนอยู่บนอยู่บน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 
อืม
โดนไหมสวย
ออสยิงเกาะออสยิงเกาะ
ลองฟุก
ไม่ถ้ามันขึ้นมานี่มันจะเห็นทับกูอยู่
ไปเลยไปเรื่อย อย่าไปออดอย่าไปหัวอู้สวย
เดินใต้กูแล้ว
แปลกแปลกว่ะเกมนี้แม่ง
เดี๋ยวปะ
ไม่มีไม่มี
ดักกลางเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่า
เฮ้ย
ส
ยิงทัน
มันมองไม่
มกมันวะ
ตัวนึง
เห็นใคร
เอ้าเอาไอ้เหี้ยเอานึกว่าฟุกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมาจากไหนกู
ไอ้เหี้ย
เออ
กูไม่รู้
เออ
กูก็ไม่รู้มันมาจากไหนไอ้เหี้ย
กูนึกว่า เห็นเลือดออกมานึกว่าฟุกไอ้เหี้ยกูเลยไม่ยิง
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
วิ่งเล่นกันเลยเลยไง
นี่มันเดินผ่านไปได้ไงวะ
<laughs>
ไอออสแม่งปานี่ใส่กูอีก
สวยออด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ออสปาอ่อนไอ้ออสปาอ่อนแอใส่เพื่อนไอ้สัตว์
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไอ้ออสมันหน้าแดงออสยิง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮียหยามเกินไอ้สัตว์เอ้ย
ไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อน
ไป ไป ไป
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวกูกูแท็บแท็บดักตรงนี้มามาปั๊บ
โอ้
โดนกูเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ป้านี่หว่าไอ้สัตว์ตกใจหมด
ยิงกู
ไอ้เหี้ย
เออ
แต่ฝั่งมันไม่มีฝั่งมันไม่มีเจ็ตนี่หว่าโอเคระเบิดอยู่ที่ไผ่
ฟังเราแล้วสวย
กันกัน
เออกันอยู่ ร้อย เด่นเลย โอ้ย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 ออกมาแล้วอ๋อ
นี่ออสจังหวะนี้ออสใช้อันตีเลยจังหวะนี้ใช้อันตีไปดวลกันมาเลย เพื่อนเราเยอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยใช้อันตีไปดวล
โอ้
เออ
ระหว่างที่เพื่อนกันตายหลายๆคนกูก็กูก็ยิงมันหนึ่ง
เหี้ย
เอาเนี่ยไม่ออกไปมึงจะออกไปทำไมอ่ะมึงไม่แอบไว้
เหี้ย
กูละ โอ้ยถ้าเก็บสองนี่หล่อเลยเมื่อกี้นะ
เฮีย เฮ้ยโอเมน
เกือบโดนกูเหี้ย
เฮ้ยมันนี่ว่ะมาดูนี่
เดี๋ยวฟุกอย่าเพิ่งเข้าไปนะหนึ่งสองสาม
เอาไป
อืม
ไปเอาดิ
ไป ไป
เอา
ไปไอ้ตันโอ้ยเหี้ยกูโดนแถบกัน ไอ้อู
อ้าว เหี้ยกูเข้าคนเดียวฉัดเลย
ไอ้อูไอ้เหี้ย
เออ
มาปะ
เออเออไปเลยไปเลย
แต่บอลลวง
เก็บระเบิดเก็บระเบิดเข้ามา
ฟุกหลังฟุกหลัง
สวยเพื่อน
สวย
ตัวปอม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 
มาแล้วจริงมาแล้วจริงมาแล้ว
ไอ้วูตัวจริงอูตัวจริงอูยิงอูยิงมัน <laughs> เอาดิ
เอาไว้ผัด
เอาดิเอาด
เออโยิกดิโยกดิโยกดิ
ไป
ไม่มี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 
ไหนมีขึ้น
เปิดไหม
ไม่มี
เออ
มือฝั่งนู้นอะ
กูว่าอยู่ที่ระเบิดกูว่าอยู่ที่ระเบิดกูว่าอยู่ที่ระเบิด
วางได้ไหม
เปิดดูประตูเต็มแล้ว
เราต้องมาตีแววมา กระดิกสวย
ตามมามันเออเออ
วางได้ไหมต้ม
สวย
กัน
เฮ้ยร้อนช่ำๆหน่อยเฮ้ย กูไม่สนใจเหรอวะ
วาร์ปไป แถวนี้แหละกูดูแล้ววาร์ปใส่นี้ป่ะเนี่ย
ดูอยู่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูดิเขาไปเช็คดู เออ มีนั่นน่ะมีนั่นน่ะ
เบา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 
เห็นปะฝั่ง
หันหลังด้วยเพื่อน
เอามันเหลือตัวนึงเหรอเอานึกว่าหมดแล้วสัตว์
เยอะเยอะเอ้ยแต่ใกล้ระเบิดแล้วใกล้ระเบิดแล้วใกล้ระเบิดแล้ว
เฮ้ยขวา
เฮ้ยอยู่
เฮ้ยบน
นู่นนู่น
บนอยู่บนบน
บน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 
เออ
บนเห็นแล้วนะหาปืนเท่ๆเล่น
ตามยิงสว ย
สวยสวยสวย
หาปืนเท่ๆเล่นก่อน
สวยงามตามท้องเรื่อง
อารมณ์บ้า
เข้าให้
เอายังไอ้หัวยังหัวยัง
เอาเลย ทำไปแล้ว
หนึ่งสองอุ้ยเชี่ยกูต้องเปลี่ยนที่อุ้ยไอ้เหี้ย
เอาโอ้ยเลือดติดกำแพง
ตั้มกูติดไอ้นี่กันว่ะ ตั้มกูติดกำแพง ตั้มกูติดกำแพง
ดูบนดิดูบนดิ
มามากูกดกูกดไม่ต้องกลัวกูกดอันนี้ของกูอันนี้ของกู
วางได้วางได้
พอดมีนะ พอดเอาโล่ไปดิปาโล่ไปดิ
เอ้ย ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี
หลัง
เชี่ยกูโดนตรงไหนวะ
อยู่บนมันอยู่บนอยู่บน โอ้ยเฮียเอ้ยตกใจสัตว์
แฟด
เลย
โดนแฟด
อ้าวเฮียนทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย เย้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 
หมดแล้ว
เฮ้ย
มันกู้แล้วนะไอ้ตามมันกู้แล้ว
กูช่างมัน คือฆ่ามึง
ฆ่ามัน โอ้ยแม่งเก็บสาม
ไอ้สัตว์ไม่งั้นโดนเพื่อนกูไล่ที่ไอ้สัตว์
อ้าว เฮ้ยมันมันหนีเว้ยมันถอยหนีเว้ย เฮียได้ยินเสียงกูถอยหนีเฉยเลย แล้วดักเทียบแล้วดักเทียบแล้ว
กูยิงกูรอมันให้
เอาไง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 
เอาไง เอาไง กูอะเอาไง
เอาไงเอาไง เอาไงเพื่อนเอาไงเอาไงไม่รู้เอาไงไม่รู้กูไปแล้วเพื่อน
กูจะไปตรงนั้นกูจะไปตรงนั้น
เฮ้ยหลัง เสียเลยอยู่นี่อยู่กลางสองตัว
ไอ้แอดมึงดักนั่งหลังฝั่งนู้นไว้เออนั่นแหละดูไว้ จบ
อุ้ยเฮีย
ตั้มระวังโดนระวังโดนนี่กูนะ
สวย
โดนไปแล้ว
อู้อู้
โอ้ยเฮียสามตัว
ออส
ซ้าย
อืม
โอ้มึงหันขวาไปก็ได้ไอ้ไอ้เฮ้ยหลัง
โอ้ยหลังเข้า โอ้โหยิงไม่โดนไอ้เฮีย แม่งเอ้ย แม่งย่อไอ้เฮีย โอเมนแม่งสายย่อไอ้สัตว์ยิงเลยเฮีย
มาขวา
แต่เจ็บอยู่นะโดนไปสองดอกแล้วนะโอเมน
ด้านหลังมึงเลย
เออ
แล้วเขาแล้วเขาแล้ว
หน้ามึงมีแล้วนะ
ไม่สัตว์จังหวัดเนี่ยเพื่อนกูมึงรอดูเลยเฮียควยสายยูสูมึงเฟี้ยวอะไรสัตว์มันจะเพื่อนกูอะไรเล็บ
เจอหน้าเฉย
ไอ้สัตว์มึงจังหวะนี้มันตัดเสียงกูเข้าไปด้วยนะไอ้เฮียเพื่อนเนี่ยมันชื่อพวกทำทีนะครับผม
ไอ้เหี้ยเขาเงยหน้าเฉย เฮ้ยไอ้นี่เจ็บไอ้นี่เจ็บ โอ้ย ยิงกูไม่โดนหลายควาย เฮ้ยตกใจเฮ้ยตั้มโดดลงมานึกว่าทั่วทีมมันไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตั้มดูให้หน่อยอยู่ไหนอยู่ไหน
อืม
เอาหลังมีออสมันออสเพื่อนออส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 เติมเพื่อน
เจอแต่ตัว
สวยเดินตามตูดไปเลย
รอยิงเลยขวา
สวย
โอ้หน้าหลัง
โอ้ยเฮีย
เออ
ไม่เจอมันกู้มันกู้มันกู้
ออสเอาอันตีมันไปออสออสใช้อันตี
ออสชันติออสชันติ
มันกู้
โอ้ไม่ใช้อันตีวะ
มันกู้แล้วมันกู้แล้ว
จังหวะเนี้ย แต่กูโดนยิง เอามัน สวยโอ้ตีมัน สวยโอ้ขึ้นไป
อยู่อยู่ในแพนอยู่ในแพนอยู่แพนตัวหนึ่ง
โอเค
อยู่ข้างในเลยที่วางระเบิดอ่ะ
ต้อมไปป่ะต้อมไปป่ะ
เอ้ยมันโดนอ่ะมันโดนอ่ะโอ้ยเฮียโดนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหลัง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  เหี้ย
อ๋อ
ซ้ายซ้าย
ทำไมไม่ดูหลังให้ขาดวะ
ไอ้เฮียเอ้ย
ยิง
แม่ง เฮ้ยไอ้อันติ
สวยสวยสวย ตามมาเลยเล่นข้างในเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย ไปไป
เฮ้ยกูกูนี่นะ
เออยิง
กูชาร์จตินะกูชาร์จตินะ
นั่นแหละเข้าไปเลย สวย ออดออดออดดูแมปถ้าออดออดจังหวะนี้เพื่อนเราเยอะใช่ไหมถ้าออดเห็นตัวมันออดจะกันตีไปเลย
ดูหวยหน่อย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 
เฮ้ยเฮ้ยโอเมนไอ้มันใส่เฮียนี่มาว่ะ
สวย
เดี๋ยว
กูไม่ได้กลัวมึงหรอกไอ้สัตว์โอเมนไอ้เฮีย
สวย
ไอ้เฮียไม่ได้กลัวมึงหรอกไอ้สัตว์มาดิเย็ดแม่
เออ
มาสัตว์อยู่ไหน ใส่ดูกระสุนกันใส่กระสุนอยู่เฮ้ย
ดูอยู่เลย
อ้าวไอ้เฮีย
โอ้ยนัดเดียวช็อตตาย
เฮ้ยเฮียแม่งเฮ้ยแม่งแม่นจริง
มันอยู่ระเบิด ตัวหนึ่ง
เราเรื่องอยู่
กูไม่ได้กลัวมึงหรอกไอ้เหี้ยแม่แล้วอะ
ซ้ายตัวหนึ่ง
ข้ามขวา มันยิง
สวยนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยมันแม่นจริงไอ้ไอ้หาเนี่ยเลน่า
เอ๊ะ
สวยสวย
เอาดึงมาดิเอาดึงมันดวลกับมันดิดึงดึงมาเลย
เออดึงไปเลยนั่นแหละถูกต้อง
มาเออ
เออ
ไหนดิกูกูว่าออสโดน
มันอยู่ไหน มันอยู่กี่ตัว
เฮ้ยไอ้ตาดักเลยตาดักเลย
เอากูดัก เดี๋ยว
แตกแตกมัน
สวยสวยตัว
สวย
แตกมันแตกตัวเดียว
เดียวตัวเดียว
นั่นไหนนั่นไหนกูเดี๋ยวไหนนั่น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 ไหน
ตัวเดียวระเบิด นั่นอยู่มันอยู่ข้างใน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  อยู่ข้างใน อยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
ไปดักอู้อู้อู้ไล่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 เลยไล่เลย
สวยโอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ออนมา
ยิงไม่โดน
สวย
สวย
เออ
นะ เฮ้ยมันต้องบุกแบบนี้ดิ
เออ
เดี๋ยวกูอีกเดี๋ยว
เหมือนเหมือนจะบีนะเหมือนจะบีเยอะนะ เสียงมาเยอะนะ
ดูไปกลางเอง
บีเข้าแล้วบีเข้าแล้วบีเข้าแล้ว
เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บีเข้าแล้วเพื่อนบีเข้าแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
สวย
เรียบร้อยกูโดนกูโดนสอยไปแล้วเพื่อน
เทรดโรเตทได้ปะ เอ้า
สวยสวย
กลางแกนอะไรแล้วเพื่อน กูได้สองตัวกูขอสอง
เดี๋ยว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 ขอปืนก่อน
ไอ้พวกขวาพวกกูสึกเออสมกกัน
ไม่ไม่ไม่หนึ่งหลับตากันก่อนนะหลับตากันก่อนนะหลับตากันก่อนนะ
อ๋อสวยสวย เดี๋ยวเรากูกู้คิดกันไว้
อย่าอย่ามึงเดินขึ้นไปไอ้ตากูกู้แล้วมึงเดินขึ้นไป
กูเอง เอ้ากูกู้อยู่
มึงเดินขึ้นไปกูกู้แล้ว
ใช่เหรอเออป่ะใส่เลย
มาแย่งกันเด็กไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้สัตว์กูกู้อยู่ไอ้เหี้ย ที่นี่
ไอ้สายกูว่ากูกดแล้วแต่ <laughs> มันขึ้นตรงหน้ากูพอดีไงไอ้ลูกโหลดอะ
อ๋อกูกู้ไอ้สัตว์
ตรงกลางจอเป๊ะเลย มันเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
ไหน อ๋ออ๋อหลังมึงเปล่าตัวปลอมเหรอ
ปลอมปลอม
เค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  เคเคเค
เอเงียบ
รอให้
กลางสอง
เฮ้ยสวยออดออดออดยิงอันนี้มันบนหัวเอาหายไปแล้ว
ไอ้หลบไอ้หลบ
คน
รวดก็ได้
ทิ้งไว้ทิ้งไว้กับไอ้อู
รวดละ
สวย รวดกูอยู่อันเดียว
เออวางเลยนี่ นี่อ๋อไปไกลจังวางตรงนี้ก็ได้
เอ้ยมึงรู้ยังไงมองเห็นกูเหรอ
อ่ะเห็นกูอยู่บนหัวเนี่ย น่ะเห็นไหม
เนี่ยเห็นปะเห็นกูปะเห็นกูปะ
เห็นเห็น พอดักไว้เลยเพื่อน มีเกาะใส่เกาะมีเกาะใส่เกาะ สวยเออนี่เห็นไหมใช้ลูกซองมันก็มา ใช้ลูกซองต้อม
เป็นไงเพื่อน
เฮ้ยโดนยิงโดนทิ้งหลังบนอ่ะ
ต้อมขอมือต้อมนี่นี่ต้อม
วางวางวาง
ขวาขวา
เหี้ยเอ้ยไม่โดนหัวแม่ง
ต้อมนี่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  ต่อนะ
ระเบิดตกระเบิดตก
ไป
เฮ้ยกูเหลือหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
ขวาปืน โอเคเพื่อนโอเค
เอาโอ้โหแค่วิ่งมันยิงกูเหี้ย
เฮ้ย อุ้ยหลัง ตรงกลาง
สวยสวยสวย
สวยอ๋อ ไปต้อม
ระเบิดอยู่ไหน
ระวังซ้ายนะเพื่อนชอบดักเฮีย
ระเบิดอยู่นั่นระเบิดอยู่นั่น
บน
ร้อย ยุง
ไว้ชิวไว้ชิวแล้ว
ไหวชิว
แน่ๆสแกนต้อมโดนแน่น่ะ ไม่ถึง
เอาดิโดนแล้วไงตั้มบอกเข้ามาดิเข้ามาดิ
เฮีย ยิงไข่แตกไปเลยสัส
ใช่ออสซี่เฮียชื่อมึงก็เหมือนขี้และมึงไปพูดให้เพื่อนกูดูไม่ดีอีกโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โหกูก็งงใช่แวบใช่แวบงงคลิก
เอเพื่อนเอ
โอเค เคเค
เอเพื่อน
เอเหรอ
เค
เอเอเข้าแล้ว
ไป กูใกล้ถึงกูใกล้ถึงแล้ว กูใกล้ถึงแล้วเพื่อนกูใกล้ถึงแล้วกูใกล้ถึงแล้ว สอง
ข้างบนอะลอยได้นะ
โอเคเป็นไง
อยู่ซ้ายอะ
สไลด์ยิงอ่ะเขาเรียกสไลด์ยิงอ่ะ เออ
เฮ้ยเกือบไม่ตายแต่เด้อ
โอ้เป็นไงอ่ะไงอ่ะ
เอ้ยตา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 กดกดกดนี้ให้หน่อย
หืม ไหนนี่เหรอเฮ้ยมันคืออะไรวะ ไอ้ฟุกคืออะไรวะเฮียเอาตังค์หายไปไหนฟุก
เอออย่างนี้ดิ
พอใจไหม ยังพอใจยัง
เออ เออกูพอใจ
ฮะ โอเคโอเคโอเค
เอเงียบนะเอเงียบนะ
วิ่งไปเนี่ย
โอเค เดี๋ยวดูให้มันเข้ามายังเข้ามาแล้วเข้าเข้ามาแล้วเข้าตัวนึง เลน่านะ
โอ้ยเกือบโดน
เขียนแล้วสุดเลน่าเข้ามาแล้ว
โอ้โหเหี้ย
สวยอูอูมาเลย
เฮ้ยเอ้ย
ไม่ตอมมาเลย ไม่มีตัว
แท็บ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 
เดี๋ยวกูดูให้ อูอูมันมีนี่ว่ะ
เออ
ความมือความมืออู
อูมึงโดดไปพร้อมกูได้ปะอูมึงโดดไปพร้อมกูได้ปะตรงเนี้ยมันมีนี่ว่ะกำแพงอ่ะ
อูอู
ต้อม
เทียบเลยสวย
ต้อมมันมีกำแพงหนึ่งสองสาม เออ
เฮ้ยนี่มีหมดแล้วทีเออ
โอ้ยสัตว์เอ้ยเหี้ยยิงกู ไอ้ตั้มกูอยู่ไม่เสร็จจริงเหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูยิงไม่ตายเตี๋ยแค่ที
โอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยกูกระโดดมาเลิกกูออกเลย
ปาออดปาเลยปาปาปา สวย ได้หนึ่งเฮ้ย
อุ้ยเหี้ยกูโดนกูโดนเหี้ย
กูโดน เหี้ย
เอ้ยปืนเป็นง่อยเลยว่ะ
อืมสัตว์เอ้ยโดนแพ้ว่ะ
อ่ะเอาเลยออดไป
ไอ้เหี้ยมึงไม่บอกมีตัวไม่ดู
มันเข้ามาทำไมเหี้ยมันเข้ามาทำไมเข้ามาแล้วเข้าแล้วไปไหนไม่รู้
ระเบิดอยู่นี่
สวย
อุ้ยหลัง
เฮ้ย
หลัง
หลังหลังหลัง
เฮ้ยตรงตรงก็มีนะ
ขวาซ้ายซ้ายซ้าย
สวยหลังนี่หลังนี่ตัวนึง ยังไงเนี่ย สวย สวยพี่น้องสวย ขอสักตัวหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยตัวหนึ่งพอดีเว้ยไปถอย
มาที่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 มา เดี๋ยวมาเฮ้ยไอ้เหี้ย เอก็มีนี่ว่ะเพื่อน
มันเป็นนู่นหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไปช่วยฝั่งนู้น
เฮ้ยปั๊มเอว่ะปั๊มเอว่ะ
โอเคโอเค เฮ้ยเหมือนว่ามาหลังตัว
ยูสุวาร์ปว่ะยูสุวาร์ปว่ะ
ว่ามาหลังตัว ว่ามาหลังตัว
หันขวาหน่อยหันขวาหน่อยสวย
สวย
อ่ะ
อู้นี่ไงโซฟาขวามือ นั่นแหละ
ออนอีกแล้ว
หูขวา สวย
สไลด์ยิงสไลด์ไปยิงยิงสวยหมดกู้กู้ เออเหลือสี่ตัว
เชี่ยไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะ
ทาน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 เรือเรือ
เหรอ
เออ
ปลาใส่กูมึงอ่ะ
แล้ววางงานเฉย
<laughs> โอเคออดปานั่นเลยระเบิด
เฮ้ยแถบกูทำงานแถบกูทำงานมีตัวเข้ามาตัวหนึ่ง แถบกูทำงานนะมีตัวเข้ามาตัวหนึ่งนะ
โอเคเว้ย ตัวว่าเข้ามา เออ
ยิงมาเลย ยิงมาเลยแถบกูหมดแล้วแถบกูหมดแล้ว
เหี้ยเอ้ยเทียบเลย
อ๋อถอยกลับมาอ๋อถอยกลับมาหน่อยอ๋อถอยกลับมาหน่อย
สวย
โอ้ย
ก้มหน้าไว้นะหนึ่งสองสาม ไป
ไปเลยไปเลยบุกไปเลย ปูสไลด์วิ่งไปสไลด์เพื่อน เอ้ยเอ้ยเยอะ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 เออเอาดีเอาดี
เทียบเลย เทียบเลยเทียบเลยเทียบเลย
ระเบิดอยู่นี่ไม่ต้องกลัว
ระเบิด
เออพุกไปใกล้ๆก็ได้เพื่อน อาเซระเบิดเลยก็ได้เนี่ยอันนึง
รอรอรอ
เออนั่นแหละ
อาจ้า ว้าว
ออสออสออสเดินไปที่ระเบิดมันออสเดินไปที่ระเบิดมัน
โอ้ยู
เออ <laughs> เออคนรอตีนเนี่ย
ลาหัวลาหัวเลย
กดซักกันหน่อย
หมาปะจ๊ะหมาปะจ๊ะ
นี่
ข้างบนมาบนแล้ว
มากลางมากลาง โอ้โหกลาง
โอ้ยโอ้โหเหี้ยแม่งออกมาเหี้ย
สวยไอ้ฟุกไปไหนไอ้ฟุกกดนั่นไอ้ฟุกกดกดแล้วนั่นกดเออนั่นแหละ สวย
ข้างบนระวังข้างบนฟุก
หลังก็มี สวย
เออได้ได้
สี่วิเพื่อนสี่วิ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
วางวางไม่ทันแล้ววางไม่ทันแล้ว
อย่าหยอกไป
เฮ้ยกูจะออกมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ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  เอน่าจะหลายตัวอยู่นะ
เอเหรอ
เอหรือบี
เออ เฮ้ยบีบีบีพูดผิดเฮ้ยมาแล้วมาแล้วหลายตัวอยู่นะ
โอเคโอเคอย่าอย่าชิดมุมนะ เดินเดินเดินพร้อมกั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 น เดินพร้อมกัน เดินพร้อมกัน
อ้าว
เออ
โอ้ย
โอ้โห
สวย
เหี้ยหลัง
เหี้ยแม่งเอาเรื่องเลน่าแม่งคิวสามห้าเหี้ย
อย่ายิงอย่ายิง
เอเข้ามีเอเข้าอยู่สองตัว
ตัวปลอมตัวปลอมใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
มันแยกเล่น เนี่ยมันหลบอยู่หลังกำแพงกันแหละ
ใจเย็นใจเย็น เชี่ยมันขึ้นบนมันขึ้นบนมันขึ้นบน เฮ้ยเชี่ยมันหนีจากกูไปละ
ไปยัง อยู่ปะอยู่ปะไปแล้ว
โยกกลับ
เออ เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูให้ไปนู่นก่อนก็ได้
เฮ้ยบางบางบี
หมดเลยบี
มันแยกเล่นไว้เหี้ย
มันตัวรอดตัวนู้นตัวเดียว
เราเยอะกว่าไม่เป็นไรเราเยอะกว่า
ไปเรื่อยไปเรื่อย
รอ energy แป๊บนึง
อย่าซ้อนกูเด้ออย่าซ้อนกูเด้อ
หมดหมดหมดเดี๋ยวลุกเดี๋ยว
กูกูกูไม่หมดเร็ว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 
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเลย
กูกูกูอยู่กูอยู่กูอยู่
กูเลยกูเลยกูเลย
สวย
กูเลยกูเลย
เออ
เฮ้ย วอลเล็ตเฟนลอสัตว์รู้จักเฟนลอไหม เฟนลอก็ฟอเรสไง
เข้าแล้วมั้ง
ยังยัง
แป๊บนึง
ยังยังยัง
ดูนายอยู่
เข้าแล้ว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 
ไอ้สมองมา ไอ้ออดออดปลาปลาปลานั้นออดปลานั้นปลากำแพง
เข้าแล้วเพื่อน
โอ้ยเชี่ย สไลด์หลังนี่ว่ะ
ไปหนึ่ง ออดนั่นสวยปลากำแพงไว้สวยเพื่อน
ใจเย็นนะหลังมีนะใจเย็นหลัง
ไปหนึ่ง
ยูรุหลังนะ
สวยสวยสวยระเบิดตกระเบิดตกเรียบร้อยแล้ว
สวยกูยิงกูยิงมันแตกตัวเดียวตัวเดียว
โอเค
ใจเย็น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 
ชนะแล้วชนะแล้ว
ดูกลางกัน
ชนะแล้ว
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ
เฮ้ยนี่นี่อยู่กลาง อยู่บนอยู่บน
โอเคโอเคโอเค
ไม่ตาย โอ้โหสวย
อี
คุกกี้
ไอ้เหี้ยกดตีกดกด
ได้
ไอ้ตาได้คลิปแล้ว
ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังถึงตอนนี้นะครับครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมไปด้วยนะครับผมอันนี้ที่ผมเพื่อนผมว่าตาได้คลิปได้คลิปก็คือผมบอกเพื่อนว่าถ้าชนะกูจะลงคลิปครับผมขอบคุณครับไปแล้วครับ
เออ